สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชค มื้อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปที่วัดป่าคำชนครับอำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งมีเหตุการณ์ระทึก เกิดขึ้นที่นั่นครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจาก บุญพลาพาโชคครับก็ต้องขอขอบคุณบุญพลาพาโชคมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านมาชมแม่ย่าครับผม ครับพญานาคราชแม่ย่าศรีปทุมมาครับผมคิดว่ามาลงล่างน้องคนที่อยู่ข้างหน้านี่ครับผมครับ นี่ว่าเป็นการแสดงและว่ามันตัวละครนะครับเนาะ ของจริงๆครับพี่น้องเห็นชัดบ่ครับพี่น้องชัดบ่ครับเมืองชมไปน้ำกันครับพี่น้องชัดบ่ แม่ย่าได้ถอดสร้อยใส่ กับขันหาครับบ่เอากระเป๋าครับ ครับครับผมครับ ครับแม่นครับ ครับสร้อยบนถอดออกจากข้อเหมือนกันครับ เมืองมีเลขบ่
บ่มีครับ
หึ
บ่มี
ขอตรวจเด้อ FC เมืองน้ำกันนี่ครับสร้อย ที่ล่างได้ถอดออกจากข้อครับผมไป นำไป ตอนนี้อยู่ในว่างก็มีผม แอดแล้วก็พ่อจำแล้วก็ล่าง แม่ย่านี่แหละครับผมครับย่างไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วครับพี่น้อง ครับนี่แหละศาลพ่อปู่ก็ได้พ่อจำก็อยู่นี่แหละเห็นน้ำกันครับ พี่น้องก็จะเห็นน้ำกันเมืองน้ำกันครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใสใสพี่น้องมื้อนี้แต่ว่ามีเศษฝุ่น อยู่ปกคลุมข้างหน้าแค่นั้นเองครับผม แต่ว่า เนื้อแท้ของน้ำเนี่ยใสครับผม ครับก็ชมแม่ย่าไปนำกันครับ คิดว่าเป็นลางแม่ย่าแล้วครับผม มาผู้เดียวครับ แล้วผมก็มาเห็นพอดีก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองครับ บ่มีจักขั้นพระครู่กับบ่อยู่เนาะบ่เห็น ครับ แม่ยารองเท้าถอดไปไส ฮะ เอิ้นหาแม่ แม่น่ะมานำกันบ่ล่ะ แม่ไปไสแล้ว สิแม่นแม่ย่าเด้ แม่ย่าไปไสแล้ว
ผมอยู่เดี๋ยวผมไปเลย ผมอยู่จะไปเป็นเราของว่า
ครับ
อันเขาจะกดโทรศัพท์เราคงจากบ้านเราป่ะนี่ อยู่ในโทรศัพท์ของเราเลยที่บ้าน
มีบ่มีโทรศัพท์บ่
ฮะ
มีโทรศัพท์อยู่บ่
เรามีโทรศัพท์อยู่
อ๋อจ้ะ อันแม่ย่าได้เอารถหยังมาครับ รถแม่ย่าอยู่ไส แม่ย่ามาจังไดนี่ มากับไผคือบ่มีไผจักคน
ของย่าอยู่นี่เด้อ อยู่ในขันห้า นั่งก่อน ไปนั่งก่อน
อ๋อนี่เอานั่งห่มพี่
นั่งตะแคร่อยู่
นี่นั่งห่มซะก่อนนั่งตะแคร่พุ่น เอา ให้แม่ย่าไปนั่งตะแคร่พุ่นแล้วนั่งห่มพุ่นต้นเตียง
อะไรเรารู้เลยนะ
นั่งเตียง
มานี่ก่อน มานี่ก่อน
ไปนั่งเตียงก่อนครับนั่งเตียงก่อน ตามพ่อจำไปครับผม
ยากทุกองค์มานี่ก่อน
ไปนั่งเตียงสักก่อนเดี๋ยวผมสิโทร เอาญาติมารับเนาะ อยู่โทรศัพท์นี่เบอร์ญาติอยู่มั้ง
ตรงนี้เลยถึงจะล่มดี เวลาพาเรามา
ครับแล้วกำลังย่างไปอยู่ครับ ไปนั่งเตียงมันครับผม มานั่งเตียงในโฮมอีกครับผมน้ำพ่อจำไป
นั่งแค่นี้
เอาพ่อจำหลีกทาง เราดูมาเตือนเราเห็นพ่อจำอยู่หันเราอยากหลบ เขาไปนั่งนะครับนั่งเตียงครับผม
มานั่ง
เขานั่งเตียงนะครับครับผม
คุยกันให้รู้เรื่องก่อนแล้วค่อยกลับ
ครับผม นั่งเตียงแล้วครับเศร้าห่มสักก่อน ยางมาไก่เลยได้นี่ วายน้ำก็มาวายมาไก่เหรอเอานั่งสักก่อนครับผมนั่งเตียงครับ นั่งเตียงเด้อนั่งข้างบนนี่แหละครับ นั่งสักกัน นั่งสักกัน จ้านั่นแล้ว ประจำเมืองโทรศัพท์เล่าทุกบันมันมีเบอร์
ผมบ่กล้าเบิ่ง
ญาติบ่ฮะ
บ่กล้าเบิ่ง
ครับผมครับ คันพ่อจำอยู่ผู้เดียวนี่ก็โอ้คัก
ผมกลับบ้านแล้ว
คันอยู่ผู้เดียวนี่กลับบ้านแล้วติ
อยู่นี่แล้วเนี่ยมาแบบบ่นะอยู่นี่แล้วบ่ฮู้ที่บ้านนี่แหละแต่เราจะไปใส่ ของแล้วก็ฝากกับเขาไว้
ครับ โทรศัพท์เราก่อนไม่ใส่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ท่องแท้อยู่ดอก
ของแท้
โอ้ยโทรศัพท์เปียกหมอนยอดพี่น้องเลย เฮ็ดจังไดล่ะบัด
พระครูก็บ่อยู่
โทรศัพท์ก็เปียก
ซื้อแล้วคือวางไหนกันมันก็เบิ่งได้
โอ้มีโทรศัพท์มีรหัสมันเข้าบ่ได้ครับ เข้าบ่ได้โทรศัพท์มีรหัส นี่ครับโทรศัพท์เล่าครับได้ใส่รหัสครับจังบ่รู้รหัสบัด จังบ่เมืองไอ้เบิดว่าสิเมืองเบอร์โทรญาติเราครับผม ครับเพราะว่าโทรศัพท์ได้ใส่รหัสครับผม
เราใส่รหัสไว้
ครับแม่นใส่รหัสไว้เปิดหน้าจอบ่ได้ก็เลยบ่รู้จักชื่อญาติ
เอาไปแล้วเปิด
นี่ครับขอเสียที่ใส่รหัสครับผม ผมกด1 2 3 4 5 6แล้วบ่ได้ครับผม เปิดบ่ได้เปิด
เอาไปแล้วเปิดรหัสให้เรา ผมเปิดรหัสโทรศัพท์
เปิดรหัสโทรศัพท์ให้หน่อยจ้ะ เปิดโทรศัพท์รหัสเปิดแบบไหน อ๋อเราสแกนในมืออ๋อจ้ะ
เอาเบิ่งดูผู้เบิ่งเปลี่ยน
ครับผม เนี่ยลองรับนี่ เดี๋ยวเฟียดแล้ว
แต่คนนี้ยังว่า
ครับผมครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปเดิน อ๋อจ้ะโทรศัพท์จ้ะ ลองโทรหาญาติเด้อ โทรหาญาติจ้ะ
ให้เอารถมา
ผู้ใดหูจัก เอารถมารับ อยู่วัดป่าคำชนวังคำชนจ้ะ จ้ะโอเค มานี่ที่สิมันแนว มาไมแมมไม แมม
ชื่อไหนชื่อแม่
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณแม่
จ้า
ครับนี่แอดบุญพลาเด้อครับผมก็ได้ใส่โทรศัพท์น้องเล่าบาดนี้น้องเล่าอยู่วัดป่าคำชนครับผมมารับเล่าแน่เด้อตอนนี้ล่างยาลงเล่าอยู่ใสครับนี่
จ้าจ้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้
วัดป่าคำชนครับผมโอเคครับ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 
วัดป่าคำชนเด้อแม่
ด่วนครับ โอเครับทราบ เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวนี้แหละครับผมนั่งพักสักก่อนครับ ให้ยานั่งพักสักก่อนครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละว่าสั่น
ให้เพิ่นมารับ
ครับผมแมนแมน
อายุครับ
แมนแมนแมน
เรายังได้สติอยู่เด้
แมนแมนยังกดโทรศัพท์ถือยังไข่เยอะสั่นสิไปเดี๋ยวนี้
เรายังได้สติแล้วกดเบอร์แล้ว
<coughs> โอ้โชคดีแล้วพี่น้องไอ้บัน โชคดีแล้วน้องเรากดโทรศัพท์ แมมเป็นแม่เล่านั่นแหละแมม MAMY แมมไม่แม่ฉัน ครับผมโอ้สาธุติดต่อญาติได้ครับผม ก็เลยถามว่าอยู่ไสครับเนี่ยเดี๋ยวสิไปเดี๋ยวนี้แล้วก็แสดงว่าบ่อยู่บ่ไกลเนาะ ครับผม
ในตลาด
ถือว่าโชคดีครับครับ
เปิดนายเบิ่งแหน่บ้านนี้เป็นผู้ใดแท้ นานว่าที่เห็นนี่
ครับ
อาหารว่าพี่ว่าคุยกันทั้งวันแต่จังไหนว่าจังไหน
ให้เราอยู่หันละสักก่อน
ให้รู้จักแน่
ให้เราอยู่หันละสักก่อนพอจัง
ให้รู้จักน้ำแน่ว่ามาจังไหนเป็นยามาจังไหน คือแม่ยาสวยบอกแล้วแม่ยาได้กันบอกมาจะมากัน
เดี๋ยวชมไปน้ำกันครับพี่น้องแล้วก็ล่อญาติครับผมรอคุณแม่เรามารับครับผมโทรไปบอกแล้วล่ะ ไปตอนนี้ละวสันเดี๋ยวแม่ก็มาครับ อยู่ในนี้บ่มีรถเลยครับเราบ่ได้มาโดยรถครับผม แต่ว่าก็บ่ทราบคิดว่าย่างมานะครับผมแล้วก็ไปพ้อกันอยู่ในวังนะครับผม ผมก็คิดจังไดบูจังว่าโอ้ยไปวังกันนะวสันสิมีอย่างน้ออยู่วังวสันผมก็เลยมาครับผม มาก็เลยมาพ้อพ่อจำกับน้องเล่านี่แหละครับผม หลังแม่ยานี่แหละครับผมตามที่ท่านเห็นในคลิปนี่แหละครับผม ก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องเนาะได้ตัวดีตัวมันได้คักได้แน่พี่น้องครับผม ก็ฝาก กดไลค์ กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อครับผมแอดฝากช่องแน่ครับผมครับถ้าอย่างไรก็ได้ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเพื่อไม่ให้พลาด กับคลิปดีๆครับ เนื้อหา น่าสนใจครับผมผมก็สินำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นอยู่ตลอดเวลาครับผม จบตอนที่2โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง